วัสดีครับอยู่กับผม Iccaviar วันนี้เราจะมาเที่ยวไต้หวันกันนะครับ ทุกคนอันนี้เราก็อยู่กับคนหิวแสงนะครับใช่นะอุ๊บแสบตา
เล่นบาสโรงเรียนไปเล่นบาสปะ
บาสโรงเรียน ไป
ไปเล่นมาแล้วสองรอบ
ทุกคนเดี๋ยวจับไปตอนเจออยู่บนรถบัสกันเลยนะ
ไป
เดี๋ยวตับไปเอ้ยเราตากล้องเราอยู่ไหน เร็ว
เราก็ถึงแล้วก็ตื่นมาละตื่นแท็กที่ตา
เราจะขึ้นรถไฟกันนะครับทุกคนเฮ้ยรถทัวร์สิใช่เราขึ้นรถทัวร์กัน แล้วก็มีผู้แข่งนะครับช่องพีเคสมายนะครับ
เดี๋ยวเขาอยู่ในคลิปด้วยดิ พูดแบบนี้ก็มีโอกาสโปรโมทสิครับ ตามตรงที่
เฮ้ยไม่รอแต่กล้องเลย
ไม่
กูเห็นแล้วถ่าย
ปิดไฟก่อน
เย้
ทุกคนครับเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่
วินเนอร์วินเนอร์วินเนอร์คุยเอ้ยทาร่าคุยกับวินเนอร์อยู่เหรอ
เฮ้ยความลับพูดเปิดๆนะ
ไป
แล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่สนามบินนะครับทุกคน bye ตอนนี้ก็เป็นเวลา
3 ทุ่ม 27ไปเจอกันที่สนามบินไปกันต่อ
ไปกันต่อเย้แต่เราอยู่สนามบินเราจะไปถึงโซนกินข้าวอะ
ไม่สนามบิน
แต่เราขี้เกียจถ่าย
ไม่ต้อง spoil ไม่ต้อง spoil รอถึงเลย
เออรอถึงไหนไปเรื่อยๆไปที่เกียจแล้ว
ทุกคนครับเราก็ถึงที่สุวรรณภูมินี้เรียบร้อย นี่เราก็มีกระเป๋าเดินทางมากันครบนะ ใช่ทางห้องเรามาหมดรวมกับอาจารย์ด้วยนะไปแมคโดนัล
ไม่รู้ไปหาน้ำกินเถอะ
ร้านนี้แบบไม่มีพรีเมียร์ลีกให้ดู
ครับ
กดแล้วค่ะมันแพง
อาจจะอยู่ไหนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะไป แล้วใครจะอยู่ไหนกันจะได้เจอถึง
กินนี่กินนี่กินนี่
กินแมคโดนัลด์กินแมคโดนัลด์
กินแมคโดนัลด์ไปกินนี่ไปกินนี่กันไปกินนี่กันไปกินนี่
แมคโดนัลด์ bro แมคโดนัลด์
เราดูราคาก่อนเข้าไป
นักตาย
นั่งกินนั่งกินนั่งกิน
นั่งโต๊ะเดียวกันเลยดิ
เออต่อกันเผื่อมีคนมากินด้วย อาจารย์อ่ะถ่ายเรียบร้อยครับ
ต้องทำอย่างนี้เหรอ
ถ่ายอย่างนี้แหละ
ผ่านตมแล้ว
เฮ้เรามีคนเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่ค่อยผ่านตมนะได้
ไปกันนี่อะไรซื้อโรเล็กมาซื้อโรเล็กไปกันต่อ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวจอตับไปดูภาพ intro สวยๆนะครับทุกคนไป
กดแล้ว
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาพาสปอร์ตก่อนนะ
ทำงานในยูทูบทำงาน
ทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไป
ไม่ต้องเก็บยังไม่ใช้
ทุกคน ตามมาอันนี้เราก็อยู่กับอาจารย์ของ อันนี้ก็คือแฟนของ
เขาบอก
ต้นกล้าบอกเขาไม่นึกว่า ทางเพื่อนนะครับทุกคน ไป ฮะ ตี 4มัน อ่ะ
พวกของเนี่ย
ทุกคน
เดี๋ยวหาซื้อเลยของกิน
เดินไปเรื่อยๆกด แบต GoPro เหลือเท่าไหร่ มันจะใช้ที่นั่นอีกนะ
79
ฮะ
ไปชาร์จบนรถได้เดี๋ยวเดินถึงเกตก่อนค่อยตัดป่ะ
เออ
เดี๋ยวจะตัดเลย
เดินถึง gate ก่อน
คลิปมันจะไม่ยาวดิ ไม่ใช่40-50 นาทีเลยคือจะยาว1 EP อ่ะ
เดี๋ยวตอนตัดไปตรงข้างเกตแล้วฟัง
เฮ้ยหุ่นยนต์
ทุกคนเราเจอหุ่นยนต์นะครับ เขาบอกว่า หุ่นยนต์นี่ท่านน่าสงสารนะครับต้องมาคอยทำความสะอาด100 กว่าปี100 ล้าน
เสือมาสิ่งของมันจี้
ไต้หวันมีขนมลูกไอ้นี่แหละ แต่ขอบอก หลังน้อย ถ้าไม่หลังก็อยู่หน้า
นะครับผมชอบ
แค่นี้ เดินหันหลังยังไม่ได้เลยยูโรอ่ะต้องมา
ไต้หวันถ่ายได้ใช่ไหม
ทุกคนครับเราก็ได้ขึ้น เราก็ได้มาเรียบร้อยจากเครื่องดีเลย์ไปอย่างเนิ่นนาน
เดี๋ยวเจอกันไต้หวันเลย
เดี๋ยวเจอกันไต้หวันแล้วไปขี้เกียจถ่ายแล้ว3 9เอ้ยมาโล เปิดตัวแล้วน่ะแต่3ทุกคนครับเราก็มาอยู่ที่ไต้หวันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาบอก เหนื่อยมาก
บันไดเลื่อน
ได้เลื่อนมันได้เลื่อน
บันไดเลื่อนใจเย็น
ปิงชานะเด้ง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  9เกียรติคิดว่า EP นี้ยาวปะ ยาวแน่นอน ไป ทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนต่อไปเลยแล้วกันใช่ไหมตัดไปตอนต่อไปเลย
เนี่ยก็ถ่ายถ้าอย่างเงี้ยถ่ายสาระมันไม่ค่อยมี
กระเป๋ามันตก
จานฝนตกจานฝนปล่อย
เวลาฝนตกเขานั่งนอนของเขาเวีย
จานฝนปล่อยอาจารย์เฮ้ยกูโปรดมฝุ่นไม่ได้ครับ
เราคุมไหม
ทุกคนครับอ่ะเราจะพาไปนั่งเรือกันนะครับ ทุกคน
ที่แม่น้ำมาแล้ว
ไม่น้ำเรือ อันนี้เราก็เพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วก็นั่งเรือบัสมา
แม่น้ำจันทาอะไรก็
แม่น้ำจันทา
เออสุริยะจันทา
สุริยะจันทานะทุกคน อันนี้เราก็จะเดินวอล์กไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีตอนกลางคืนด้วยแต่ไม่บอก
เออแค่นี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อเรือเลย
เจอกันที่นั่นเลย ทุกคนครับเราอยู่บนเรือแล้วนะครับ โอ้เราอยู่บนเรือแล้วโว้โว้โว้ โลอันนี้คนนี้ก็เมานะครับ ผมก็กลัวอันนี้คนนี้ก็เมา ไม่รู้ว่า
ยังไม่ค่อยเมา
เรือก็เมาเหมือนกันแหละครับ ผมไม่เมาครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสุดนู่นนะครับทุกคน เอ๊
โอเค ที่นี่กว้าง84,000 ตารางกิโลเมตรนะคะความลึกมี
ไปก่อนนามิ
27 เมตรนะคะ 27 เมตรนะคะหมอรู้บอกเขาต้องอยู่ที่นี่ เพราะว่าที่นี่คือหออาศัยไต้หวันนะคะ ขวามาที่นี่หมอรู้บอกเขาว่าที่นี่คือที่มังกรฝั่งตรงข้ามนี่คือที่เสือ ที่เสือใช่ไหมคนอยู่ไม่ได้ เขาจะสร้างวัดแม่จังไคเชเพราะว่าจะแม่จังไคเชใช่ไหมเขาจะเคารพนับถือเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมคะที่นี่คือเพราะว่า
พาเดินตอนกลางคืนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมต้องชาร์จ GoPro ก่อนครับ GoPro แบต57แล้วครับ น่าจะไม่พอเราก็เดินเอาเยอะๆหนึ่งไป
รสชาติอะไรชาติเค็ม ถึงเกาะแล้ว
ใช่ ครับเราถึงเกาะแล้วนะ
แม่น้ำสุริยุจันทร์
ครับ เราอยู่ที่ทะเลสาบอะไรนะครับ
สุริยุจันทรา
สุริยุจันทราไม่รู้ว่าใช่ไหมครับ
มีคนอ่านอยู่ เรา
เราใช้ GoPro นะครับ
แต่ก็อันนี้แพงนะสองหลายหมื่นนะ
หลายหมื่นเหรอ
การสั่น DJI อ่ะ
ดูดิ
แต่เราขี้เกียจ
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเรามาแข่งกันครับว่าลูกใครดี
ผมซื้อได้แค่อุ้ยเรามีคู่แข่งนะครับ PK Smile ครับ
ลืมเอาขาตั้งกล้องลงมาจากรถ
ถ่ายรูปให้พ่อแม่ ถ่ายรูปให้พ่อแม่ไหม
ไม่เป็นไร
ถ่ายรูปพ่อแม่อยู่
ขอให้ตกขอให้ตก แหม <laughs> ทุกคนอันนี้ก็ว้าวเขาบอกว่าสวยสูงมากไปเดี๋ยวเรา
เอาแล้วบอกให้ไปทำอิสระ อุ้ยแล้วอยู่ใกล้เกิน
ผมช่องเลยครับ
Iccaviar
โอเคครับ FC ครับ FC ผมนะครับ
โอ้ FC ครับ
FC
FC พี่ครับ FC
FC
เดี๋ยวผมพาไปครับ อันนี้คือจริงๆอัน
อย่าครับ ผมจะทำคลิปของผมก่อน
ตรง
ไปดูในคลิปได้ครับ
ตรงนั้นคือบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่
ตรงนั้นคือบ้านใคร
ตบหัวได้นี่ตบ อ่ะ กำลังขึ้นบันไดไปนะ เฮ้ย เฮ้ย เราไปดูของเล่นดีกว่า เราไปเล่นกองกันปะหัวไปไหน ยูโรหายหัวไปไหนแล้วก็
นี่หรอ ต้องจ้าระวัง
เหรอ อะไร เราจะกำลังไปที่บนเรือนะครับ นี่ อันนี้เราก็จะไปบนเรือไม่รู้เรืออะไร เรือเหาะ เราจะกำลังไปบนเรือ ทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนที่ถึงอยู่ตรงนู้นเลยละกัน
แบงกอก เห็นว่าคนไทยมาไต้หวันแบงกอกพรุ่งนี้พาไปพรุ่งนี้พาไป
ไม่เคนจิอยู่แล้วจะเรียน
จะรอแล้ว ได้ลองดิ
อะไร
เออ ลองปิดไฟดิ ที่ไต้หวันคือแบบของขายเยอะมากอุ้ยของแปลงเลย เหมือนที่ฮ่องกงเลยไม่ใช่เหมือนที่เกาหลีเลยอะ
ค่ะ
เหมือนที่เดินกันอะมันจะเป็นซอกตึกอย่างเงี้ย ไปไหมมา เข้าดิ
น่าสนใจก็เข้าดู
ว้าว
อุ้ย
โอ้ไปดีกว่า ทุกคนครับอันนี้มันคืออะไร
Favorite animal
แพนกล้องไว้ที่เคนจิเลย
สว่าง
ตรงนั้นนะถ้าไม่มีอะไรก็หันกลับแล้วนะ ต้องไฟเยอะๆเนี่ยถ้าไม่มีอะไร
นั่นแล้วตอนเรากลับก็เดินกลับมาเลยเหรอทะลุไป
ทะลุมาทางขวา
รู้ไปเลยอ่ะ
เรามาจากทางไหน
เฮ้ยหาแว่นใส่ไหม ก้าวหาแว่นใส่กัน ฝึกปุ๋ยเอา หาแว่นใส่คอนเทนต์ดีกว่า เนี่ยร้านนะไว้ป่ะ บอบบี้เอ็มโย โย ทุกคนเดี๋ยวเจอกัน EP หน้า EP 2นะครับทุกคนใช่พรุ่งนี้ก็คือ EP หน้าผมจะทำเป็นแบบ EP เอานะผมขี้เกียจมานั่งไอ้นี่เอา ก็จะทำเป็น EP แล้วกัน อ่ะเอาจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละไป